ขอบคุณรางวัลน้ำใจรอยยิ้มเสียงปรบมือนะฮะ
ขอเสียงคนที่อยากมีผัวใหม่หน่อยค่ะ
เดี๋ยว มุเจ้าห้องดังๆนี่มุเจ้าเทียบกับผัวปัจจุบันได้ไปนี่
อ๋อ มาฟังแล้วเขาก็ได้ห้องเนี่ย
โอ้ นักเลงเห็ดส้มคือเลยขอเสียงคนโสดหน่อย โสดโสดหนึ่งขึ้นเมื่อมาระวังผัวตีคุ้มตาเด้อโอ้จะบอกไง ถือตีบอกขึ้นถือเลขไหน
ขอบพระคุณสำหรับทุกๆกำลังใจในค่ำคืนนี้ด้วยนะคะ รอยยิ้มเสียงหัวเราะแล้วก็ทุกๆพวงมาลัยจากพี่ๆแม่ๆทุกๆท่านที่มาให้กำลังใจในค่ำคืนนี้นะคะ ม่วนบ่จ้า เมาไป
ดูไม่ค่อยเมาเลยโดยเฉพาะด้านหลังแล้วก็ตรงกลางนี่ไม่บอกว่าไม่เมา
โอ้ยแม่เราไม่ยอมนักเทือน้องพี่จะเต้นเนี่ย
น่ารักมากเลย
ขอบพระคุณมากๆใช่ค่ะ
นะครับ
พี่ฟิวคะขออนุญาตอีกหนึ่งผลงานเพลงฝากพี่น้องชาว australia
อย่ามา
มือนี้ฮะพี่น้องมามือนี้นี่คอยเสื้อเลยว่า
มีเป้าหมายบอก
มีเป้าหมายแล้วที่สำคัญคือมีคนที่ชอบ กินเด็กไหมคะ มีคนที่ชอบลูกน้องที่อายุน้อยกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหรือเปล่า
นี่
Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you.
ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ อ๋อ
Hip hip. Hip hip. Hip hip.
ขอบคุณนะคะ
Ah.
โอ้ ขอบคุณมากๆค่ะ
เซอร์ไพรส์สุดๆเลยครับผม
เดี๋ยวได้มงกุฎไปให้เพชรพลอยเลย
โอ้
แบ่งครึ่ง
คู่กันพอดีขอบพระคุณนะคะขอบคุณเฮนรี่ขอบคุณพี่เฮนรี่
ครับ
ขอบคุณพี่บุ๋มนะคะขอบคุณทีมงานพี่ๆทีมงานผู้จัดทุกท่านนะคะที่ดูแลพวกเราตั้งแต่มาถึง australia
ใช่ครับจริงๆแล้วแบบกังวลมากเลยเห็นบอกว่าช่วงนี้คอนเสิร์ตลูก
ค่ะ เยอะ
นักร้องจากเมืองไทยมาเยอะ
ยานบ่มีคนมามื้อนี้แหม
ย่านบ่มีคนมากคอยอยากกราบผู้เจ้าลงแทบตักทุกคนเลยครับ บ่แม่นแบบ ขึ้นหลายอยู่แบบซากได้มาน้ำมูแบบสิบ่มีคนมาเบิ่งยันนาลานะ
โอ้โห
ปฏิเสธอยู่เมืองไทยว่าบอยกับแอนมา australia บ่มีคนมาเบิ่งเนาะโดนๆเทือนแล้วก็จริงๆไม่ใช่นานๆครั้งนะเป็นครั้งแรกด้วยแล้วก็ไม่รู้ว่าในอนาคตจะได้มาอีกหรือเปล่า
ใช่ค่ะ
นะครับแต่ว่ากันพี่น้องกลับขึ้นไปเมืองไทยอย่าลืมคือทอดบอยกับแอนเลยนะครับ แล้วก็ถ้ามีโอกาสไปแสดงที่ไหนก็ถ้าไปได้ก็ไปให้กำลังใจกัน
ใช่ค่ะ
แล้วก็บอกได้ว่าได้เจอกันอยู่ที่ซิดนีย์นะครับ
อีกหนึ่งผลงานเพลงสำหรับคนที่ชอบกินเด็กก็แล้วกันนะคะ มาเป้ารุ่นน้อง